สวัสดีครับผมแล้วมาพบกันอีกแล้วนะครับผมในคลาสสอนดูแลรถง่ายๆด้วยตัวเอง คลาสดูแลรถอยู่บ้านต้านโควิดครับ และคลาสนี้นะครับผมก็จะได้นำความรู้ต่างๆเกี่ยวกับเทคนิคการดูแลรถด้วยตัวเอง สำหรับผู้ที่ใช้รถบางคนอาจจะไม่มีความรู้และไม่รู้ว่าจะไปหาความรู้ที่ไหนนะครับผมในคลาสคอร์สเนี้ยเรามีสอนมากมายเลยเกี่ยวกับการเทคนิคดูแลรถง่ายๆด้วยตัวเองตั้งแต่เริ่มต้นโดยการสังเกตด้วยตาเปล่าถึงการใช้เครื่องมือเลยนะครับผมและสำหรับใน EP นี้ผมจะพา เพื่อนๆมา ดูเรื่องเกี่ยวกับการสังเกตสัญลักษณ์ไฟที่หน้าปัดรถนะครับผม เพราะบางท่านเนี่ยผมเคยเห็นโทรมาถามตลอดเลยครับว่า พี่ หน้าปัดรถไฟมันขึ้นโชว์ลักษณะแบบนี้มันหมายความว่าอย่างไร ซึ่งไฟแต่ละดวงที่ขึ้นโชว์ที่หน้าปัดมันจะมีความหมายของมันในตัวอยู่แล้วครับผมว่าหมายความว่าอะไร ปกติแล้ว ก่อนเราสตาร์ทเครื่องเนี่ยไฟทุกตัวสัญลักษณ์จะต้องขึ้นติดหมดนะครับผมพอสตาร์ทเครื่องติดแล้ว สัญลักษณ์ทุกตัวที่ทำงานปกติจะดับหมดจะเหลือเพียงแต่สิ่งที่ทำงานผิดปกตินะครับผมที่ยังแสดงอยู่ที่หน้าปัดเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับผมว่า คร่าวๆเนี่ยมันมีอะไรบ้าง และสิ่งที่เราควรสังเกตมีอยู่ประมาณ 7-8 ตัวที่ว่ามันจะแสดงบ่อยนะครับผมเพราะว่ารถเราใช้งานแล้วมันจะมีการสึกหรอตามอายุใช้งานไฟเหล่านี้มันจะช่วยเตือนให้เรานะครับผมว่าถึงเวลาตรวจเช็คแล้วเดี๋ยวมาดูคร่าวๆครับ ซึ่งปกตินะครับผมก่อนสตาร์ทรถเนี่ย พอเรากดไปเห็นไหมครับไฟทุกตัวจะติดหมดเลยนะครับเห็นไหมฮะเราจะค่อยๆดับเมื่อเครื่องสตาร์ทติดแล้ว นั้นแสดงว่า สิ่งที่ดับไปนะคือ มันคือทำงานปกติครับมันจะเหลือเพียง แต่ไฟที่มันติดค้างอยู่คือผิดปกติตอนนี้เห็นไหมครับมันติดค้างอยู่คือเบรกมือ เบรกมือจะติดค้างอยู่แสดงว่ามันมีอะไรเกี่ยวกับเบรกมือละคือเราไม่ได้นำเบรกมือลงนะครับเนี่ยเมื่อเราเอาเบรกมือลงมันจะดับไป และที่อีกอย่างหนึ่งคือประตูปิดไม่สนิทคือตอนนี้เราไม่ได้ปิดประตูรถนะครับมันก็เลยทำให้ไฟประตูยังติดอยู่ แล้วก็ ที่จะติดอยู่ประจำเลยคือ safety belt ครับถ้าเราไม่ได้คาด belt ไฟสัญลักษณ์มันก็จะติดอยู่นะครับผม สิ่งเหล่านี้แต่ถ้าเกิดมีไฟอื่นที่ขึ้นโชว์มาบนหน้าปัด ที่นอกเหนือจากนี้ก็คือให้ท่านพึงสังเกตได้ว่าสิ่งเหล่านั้นจะทำงานผิดปกติไปจากเดิมมันถึงขึ้นโชว์เตือนเพื่อให้เรา รีบตรวจเช็ค ก่อนที่ว่ามันจะเสียครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปอธิบายเกี่ยวกับไฟที่สำคัญนะครับผมว่าจะมีอะไรบ้างนะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างสัญญาณไฟเตือนบนหน้าปัดรถกันนะครับผมว่ามีที่สำคัญนะครับผมจะมีอะไรบ้าง อันดับแรกนะครับผม รูปแบตเตอรี่นะครับตัวนี้จะแสดงถึงสถานะการชาร์จไฟของรถยนต์นะครับผมว่าชาร์จไฟไม่เต็มที่ และต่อไปก็จะเป็นรูปกาน้ำมันครับผมรูปกาน้ำมันนี่จะแสดงว่าปริมาณน้ำมันเครื่องของเราอยู่ต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐานเมื่อเราขับไปแล้วเกิดสัญลักษณ์นี้ขึ้นมาให้ท่านรีบจอดรถทันทีนะครับผม จอดให้เครื่องเย็นแล้วก็ดึงก้านตรวจเช็คระดับปริมาณน้ำมันเครื่องดูครับผมถ้าขาดก็หาน้ำมันเครื่องมาเติมให้เต็มกับขีด ดำสเกลนะครับผมต่อไปก็จะเป็นสัญลักษณ์เบรกมือนะครับผมสัญลักษณ์เบรกมือนี้ปกติแล้วถ้าเราไม่ได้เอาเบรกมือลงไฟตัวนี้จะติดค้างแต่ถ้าเราเอาเบรกมือลงปกติแล้วไฟยังติดอยู่แสดงว่าปริมาณน้ำมันเบรกในระบบต่ำนะครับผมดังนั้นควรตรวจเช็คปริมาณน้ำมันเบรกแล้วก็เติมให้เต็มตามสเกลของเขานะครับผมไฟนี้ก็จะดับไปครับ ต่อไปเป็นสัญลักษณ์น้ำมันนะครับผมสัญลักษณ์ตัวนี้ก็จะแสดงให้เห็นว่าปริมาณเชื้อเพลิงของเราเนี่ยอยู่ ใกล้หมดแล้วครับผมอยู่ต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐานควรหาเติมได้แล้วครับผม ต่อไปก็จะเป็นสัญลักษณ์เกี่ยวกับเครื่องยนต์ถ้าเกิดสัญลักษณ์เครื่องยนต์นี้โชว์ขึ้นมานะครับแสดงว่ารถของท่านเกิดความผิดปกติด้านใดด้านหนึ่งในการทำงานของเครื่องยนต์นะครับผมอาจจะเป็นพวกปลั๊กหลวมหรืออะไรเกิดขึ้นต่างๆถ้าเกิดสิ่งนี้ขึ้นมาแล้วให้เรารีบปรึกษาศูนย์บริการหรือร้านซ่อมได้เลยนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นสัญลักษณ์เกี่ยวกับ Safety Belt ครับผมและถุงลมนิรภัยตัวนี้จะเตือนเกี่ยวกับถุงลมนิรภัยนะครับผมถ้าเกิดไฟสัญลักษณ์นี้ขึ้นมาคือ ถุงลมนิรภัยเราอาจจะทำงานผิดปกติหรือไม่ทำงานได้นะครับผมเมื่อสัญลักษณ์นี้ขึ้นมา เพราะฉะนั้นก็ควรตรวจเช็คได้เลยครับผมต่อไปจะเป็นสัญลักษณ์เกี่ยวกับเตือนความร้อนของหม้อน้ำนะครับผมก็คือถ้าสัญลักษณ์นี้ขึ้นมาก็แสดงว่าหม้อน้ำเราเกิดความร้อนเกินจำกัดนะครับผมสัญลักษณ์ไฟเนี่ยจะขึ้นมาในรถรุ่นใหม่ๆนะครับผมถ้าเป็นรถรุ่นเก่าก็จะเป็นสเกล ขีดขึ้นบอกนะครับผมสเกลนั้น เข็มไม่ควรเกินกึ่งกลางนะครับผมถ้าเกิดเกินกึ่งกลางไปแล้วเราควรจอดนะครับผมแล้วก็ ตรวจเช็คปริมาณน้ำในหม้อน้ำดูนะครับผมแล้วก็รีบปรึกษาทางร้านหม้อน้ำด่วนเลยนะครับผมว่าอาจจะเกิดปัญหาต่อเครื่องยนต์ได้ ต่อไปเป็นสัญลักษณ์เกี่ยวกับพวงมาลัย power ที่เป็นไฟฟ้านะครับผมถ้าสัญลักษณ์นี้ขึ้นมาก็แสดงว่าการทำงานของพวงมาลัยไฟฟ้าที่เป็น power ไฟฟ้าของรถรุ่นในรถรุ่นใหม่ๆนะเกิดปัญหาขึ้นนะครับผมถ้าสัญลักษณ์นี้ขึ้นมาก็ควรปรึกษาอู่ซ่อมรถหรือศูนย์บริการได้เลยนะครับผม เพื่อจะได้ไม่ช้า ต่อไปจะเป็นสัญลักษณ์เกี่ยวกับ ABS นะครับผมสัญลักษณ์นี้จะขึ้นมาก็ต่อเมื่อการทำงานของระบบเบรก กระทันหันของเรามีปัญหานะครับผมสัญลักษณ์นี้จะเกี่ยวกับระบบเบรกโดยตรงหรืออาจจะเป็นเซ็นเซอร์ที่ล้อนะครับผม เกิดการชำรุดหรือปลั๊กหลวมก็จะขึ้นมาได้นะครับผมถ้าเกิดขึ้นก็ปรึกษาร้านช่วงล่างนะครับผมเพื่อในการตรวจเช็คในลำดับต่อไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมผู้ใช้รถนะครับผมเราจะควรที่จะสังเกตนะครับผมไฟหน้าปัทเรือนไมล์ของเราเนี่ยว่ามีไฟสัญลักษณ์ตัวใดติดผิดปกติขึ้นมาจากเดิมนะครับผมเมื่อเราสังเกตได้แล้วเราก็ หาจุดนะครับผมที่สามารถอาจจะตรวจเช็คเองได้ง่ายๆหรือก็รีบปรึกษาร้านซ่อมหรือศูนย์บริการได้เลยครับผมเพื่อความปลอดภัยของรถท่านเองครับผมสวัสดีครับ